สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับพี่น้อง บรรยากาศเด้งแรงนะครับ5 โมงแลงครับ มื้อนี้พี่จ่าปทุมราชมาเปิดราคางัวหน้าคอกเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกนี่ตันแห้งนะครับ ลูกอ้วนครับ ลูกเพศผู้ครับ เป็นคอกงัวพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นคอกงัวของ พ่อพี่จ่าเองครับพ่อจ่อยพี่น้องนี่ลูกเพิ่นตันตันเพิ่นกินหญ้าเบิดล่ะพี่น้องเอ๋ยเอาเปิดราคาถึกๆให้พี่น้องนะครับ แบ่งปันไปเลี้ยงนี่ครับโคมนี่แม่สูง138บวกลบครับงัวลูกที่สองยืนครับ ลูกไว้ประมาณ2-3 เดือนนะครับตั้งต่ำประมาณ3 เดือน โคมนี่ครับ เปิดไว้ครับพี่น้องครับ 24,000ครับพี่น้อง 24,000ครับ ราคาห้องครับต่อรองได้ แม่นี่แบบอ้วนได้เด้อพี่น้อง กินนี่บู้สุดยอดครับ สูง138ครับพี่น้อง แต่ตีเนื้อผมว่ากับห่วยผมแม่นสิ16,000 17,000แล้วบอกพี่น้อง นะครับ นี่ลูกเพิ่นนี่ตันแห้ง ไว้ประมาณ3 เดือนนี่แหละครับ 24,000ห้องนะครับส่งฟรี100 โลครับพี่น้อง หูทั้งแม่หูทั้งลูกครับ ต้องบอกว่าการจ่ายลูกน้องเพิ่นนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง อ้วนนะครับไป3 เดือน สีแดงงามเข้มนะครับ เนื้อหนังดีแห้ง ผมว่าปีหน้าขายได้หมื่นกว่าสบายสบายพี่น้องพอถึงปีหน้าแล้วครับ แม่เพิ่นนะครับ พี่น้องเอา นี่ครับอาหารที่คำแน่นะครับ สูง138บวกลบครับ เคยมีลูกแล้วสองโตครับพี่น้องยืนนะครับ ลูกไว้3 เดือนตอนนี้กะยังบ่ทันผสมนะครับ นี่กินหญ้าเก่งคือกัน นะครับ เพศดำนะครับพ่วงหางดำขาถกขาถอนประกันให้ครับ ทั้งสองโต24,000ส่งฟรี100 โลครับ เป็นของงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวอ่ะหางขางมาลูก เดี๋ยวพี่จ่าก็จับไปเบิ้งครับพี่น้อง แมงวันกวนเพิ่นนะครับ งัวก็จับได้บายได้พี่น้องนะครับ หูแห้งนะครับ หู อยู่ในคอกครับ <laughs> นี่จับได้บายได้พี่น้องย่าได้ทันมาย่านงัวส้นนะครับบอส้นนะครับน้องหู เลี้ยงง่ายพร้อมครับอ่ะนมซีเต้าครับน้ำนมดีนะครับ ลูกสองยืนเล็บก็เท่าปกตินะครับพี่จ่าเบิ่งให้แล้ว เป็นงัวของพ่อจ่อยพ่อพี่จ่าเอง อ่างลึกหนังหนานะครับ ลูกสองยืนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทันผสม 24,000ครับ ต่อรองได้ครับพี่น้อง ต่อรองได้โทรมาต่อเอานะครับ นี่จมูกดำโมสิกบะแวงครับคลิปหูดำนะครับ หน้าตาหนองเพิ่นยังสดอยู่ด้วยครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งฟัง ขวา โอ้มือพี่จ่าสั่นละ มันไปทั้งเขาเราบ่พี่น้อง นะครับ นี่อู้งามหลายพี่น้อง เป็นตะเลี่ยงครับ นี่บักลาน้อยอยามาโคมเด้ บักลาน้อยอยู่หลังพี่จ่า <laughs> นี่โอ้ยแขนเศร้าเงา พี่น้องเอ้ยมางามแต่ละลูกเพิ่น ป้ามาตันแถไปหาแม่ลูกไป อยากมาเล่นกับพี่จ่าครับ พี่จ่ามาเล่นกับเพิ่นดู นี่24ห้อง ต่อรองได้นะครับ หูทั้งแม่หูทั้งลูก แม่สูง138ครับ อ้วนๆจังสีละ เอา มอสิไต่ไฟ บ่แม่นสิไต่ไฟไทยบ่มื้อนี้เอาบิงมาลูกปินมา หนูเก่งเอาเก่งลูกเก่งนี่ครับ อ่ะจับได้ใบได้เด้อพี่น้องทั้งแม่ทั้งลูกครับ ค่าทุกค่าทอนประกันให้ครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ห้อง24ครับพี่น้อง ราคาสายราคาขาย ขอให้เทิร์นสองเลยกันนะครับหาค่ารถค่าล่าแล้วพี่น้อง ราคานี่ผมว่า สุดยอดนะครับ นี่แม่อ่างเรื่องสี่ครับ นมสีเต่าครับลูกยังกินนมอยู่ครับ นี่ใส่เสือกนะลูกเนาะอีลา อยากกินยาแล้วปะลูก กินเฟืองกินยาเก่งครับพี่น้อง เล่มเนี่ยอู้ทอง บรรยากาศตอน5 โมง นะครับ เอา เบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยครับพี่น้องเบอร์ไลน์เบอร์โทรเลยเดี๋ยวลูกสาวพ่อจ่อยเพิ่นสิรับสายให้เองนะครับขายให้เอง โตใหญ่ๆสดๆจังสี่ครับพี่น้องลูกสองยืนนะครับ โอ้ว่าจับได้บายได้ครับนี่ใส่เสื่องแห้ง เอา แบ่งไปเลี้ยงนี่ของแท้ ไปลูกลุกขึ้นก่อน <laughs> เอากล้องก่อน บ่เข้าว่ะเอาบ่ลุกว่ะเอาบ่ลุกกับบ่ลุก นี่ลูกมัน ด่าหน่อย มาอ้วนทะลุ3 เดือน อ่ะ มาถือใจโทรมาเด้อพี่น้อง24ห้องครับ ต่อรองได้ครับพี่น้องต่อรองได้นี่แม่เพิ่น สูง138บวกลบครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราช ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ